ข้อเสนอหยุดยิงที่ฟังดูสวยงาม อาจไม่ใช่สันติภาพอย่างที่คิด เพราะสำหรับไทย เกมนี้ไม่ใช่แค่การเจรจา แต่คือการอ่านเกมคู่ขัดแย้ง และไม่หลงกลแม้แต่ก้าวเดียว นี่คือเบื้องหลังความเหนือกว่าเชิงยุทธวิธีที่คุณควรรู้ก่อนใคร
ว่ากันว่าในสนามรบเนี่ย ความจริงคือเหยื่อรายแรกสุดเลยนะครับ แล้วดูเหมือนว่าสถานการณ์ความตึงเครียดที่ชายแดนไทยกัมพูชาในอดีตเนี่ย เป็นตัวอย่างที่แบบชัดเจนมากๆ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันครับ เรื่องเบื้องหลังภาพการจับมือเจรจาหยุดยิง ที่มันสวนทางกับเสียงปืนใหญ่ที่ยังดังไม่หยุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แบบคนละเรื่องเดียวกันเลย
ซึ่งเรื่องราวที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยมาจากบทวิเคราะห์ที่เข้มข้นมากๆ ที่เขาไปขุดคุ้ยข้อมูลเชิงลึกมาเล่าให้ฟังทำให้เราเห็นภาพที่ซับซ้อนกว่าที่ข่าวหน้าหนึ่งนำเสนอเยอะเลย งั้นเรามาเริ่มที่จุดที่มันขัดแย้งกันที่สุดเลยดีกว่า มันมีภาพการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค หรือ GBC ที่จันทบุรี คือเจ้าหน้าที่ระดับสูงของไทยกับกัมพูชานั่งคุยกัน ยิ้มให้กัน จับมือกัน ดูดีมาก
ค่ะ ภาพออกมาดูดีมาก
แต่ในวันเดียวกันนั้นเอง กลับมีรายงานว่าจรวด BM-21 ของฝั่งกัมพูชา ยังคงถูกยิงถล่มใส่หมู่บ้านพลเรือนฝั่งไทยอยู่เลย มันคืออะไรกันแน่ครับเนี่ย
เขาเรียกพฤติกรรมแบบนี้ว่า ปากว่าตาขยิบ แล้วก็บัญญัติศัพท์ขึ้นมาเลยนะว่านี่คือแผนหยุดยิงทิพย์
หยุดยิงทิพย์
ใช่ค่ะ คือหยุดยิงแค่ในนาม เป็นแค่คำพูดในห้องประชุม แต่การปฏิบัติการทางทหารจริง ๆ ยังเดินหน้าเต็มกำลัง
โห นี่มันเหมือนกับในสนามมวยเลยนะครับ คือแกล้งทำเป็นอยากจะจับมือ แต่จริง ๆ คือแค่รอให้หายเหนื่อยแล้วกลับมาชกต่อชัดๆ แล้วทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรครับ มันไม่เสี่ยงหรอว่าฝ่ายไทยจะจับได้
เสี่ยงแน่นอนค่ะ แต่ในมุมมองของนักยุทธศาสตร์ มันคือการเดิมพันที่คุ้มค่า เพราะเป้าหมายที่แท้จริงไม่ใช่สันติภาพ แต่มันคือการซื้อเวลาค่ะ
อ๋อ ซื้อเวลา
บทวิเคราะห์ชี้ว่า ณ จุดนั้น กองทัพกัมพูชากำลังอ่อนล้าอย่างหนัก สูญเสียเยอะมากทั้งกำลังพลและยุทโธปกรณ์ การเปิดโต๊ะเจรจาจึงเป็นเหมือนฉากบังหน้าชั้นดี ที่จะหลอกให้ฝ่ายไทยชะล่าใจ ลดความกดดันในสนามรบลง
เพื่อที่กองทัพของตัวเองจะได้มีเวลาหายใจ จัดทัพใหม่ ขนเสบียงเติมกระสุนแล้วกลับมาสู้ต่อ
ถูกต้องเลยค่ะ
เป็นการขอเวลานอกในสนามรบ โดยใช้โต๊ะเจรจาเป็นเครื่องมือบังหน้า เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาด แต่ก็แฝงไปด้วยความไม่จริงใจอย่างยิ่งเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ เป้าหมายคือการฟื้นกำลังรบ ไม่ใช่การสร้างสันติภาพอย่างที่กล่าวอ้าง เป็นการใช้การทูตมาเป็นกรอบกำบังผลประโยชน์ทางทหาร ซึ่งก็มาถึงคำถามสำคัญที่คุณถามเมื่อกี้นี้ แล้วฝ่ายไทยจับได้ไหม
นั่นสิครับ แล้วเรารู้ทันเกมนี้ไหม
เขายืนยันชัดเจนว่าฝ่ายไทยรู้ทันทุกอย่าง และไม่ได้เดินตามหมากที่กัมพูชาวางไว้เลยแม้แต่น้อย
โอ้โห
นี่หลักฐานชิ้นสำคัญที่ถูกหยิบยกขึ้นมาคือพาดหัวข่าวของสื่อระดับโลกอย่าง Bloomberg ที่เขียนว่า Thailand sets demands เขาตีความคำนี้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าคำว่า sets demands มันไม่ใช่การเจรจาต่อรอง
แต่มันแปลว่า
มันแปลว่าไทยเป็นผู้สั่งการหรือเป็นฝ่ายคุมเกมทั้งหมดแล้ว ไม่ใช่ฝ่ายที่ถูกกระทำอีกต่อไป
โอ้โห จากผู้ถูกกระทำกลายเป็นคนคุมเกมเลยเหรอครับ แล้วมันสะท้อนออกมาในการเจรจายังไงบ้าง
ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ โดยเฉพาะตอนที่กัมพูชายื่นข้อเสนอที่เรียกว่า simultaneous withdrawal
การถอนทหารพร้อมกันทั้งสองฝ่าย
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเราฟังเผินๆ ไม่ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลัง ก็ดูเป็นข้อเสนอที่ยุติธรรมดีใช่ไหมคะ
ก็ฟังดูแฟร์ดีนะครับ ต่างคนต่างถอยคนละก้าว ก็น่าจะจบเรื่องได้ด้วยดี
แต่นี้ล่ะค่ะ เขาเรียกว่าเป็นกับดัก
กับดักเหรอครับ
หรือข้อเสนอสอดไส้ เพราะเราต้องเข้าใจภาพในสนามรบณเวลานั้นก่อน บทวิเคราะห์ระบุว่ากองทัพไทยได้เข้ายึดพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่เป็นชัยภูมิที่สูงข่มฝ่ายตรงข้ามไว้ได้หมดแล้ว
อ๋อ
การที่เรามีความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์แบบเบ็ดเสร็จ มันเหมือนเรายืนอยู่บนยอดตึกและมองลงไปเห็นข้าศึกทั้งหมด
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเราอยู่บนเนินเขาที่มองเห็นทุกอย่าง ถ้าเรายอมเดินลงจากเนินมาพร้อมๆกัน ก็เท่ากับเราทิ้งจุดที่ดีที่สุดของเราไปฟรีๆ เปิดโอกาสให้เขาปีนหลักขึ้นมาใหม่ได้
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ การยอมรับข้อเสนอนี้ เท่ากับไทยยอมสละความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ที่เหนือกว่าไปแบบไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย ดังนั้นกองทัพไทยจึงปัดตกข้อเสนอนี้ทันที พร้อมกับยืนยันจุดยืนที่แข็งกร้าวกลับไปว่า ไม่มีการถอนทหารพร้อมกัน ฝ่ายที่รุกรานจะต้องเป็นฝ่ายถอนทหารออกไปแต่เพียงฝ่ายเดียว
โอ้โห
นี่คือการพลิกโต๊ะเจรจากลับอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
กลายเป็นว่าแทนที่เราจะไปต่อรองกับเขา เรากลับเป็นฝ่ายยื่นเงื่อนไขให้เขาต้องทำตามแทนอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่การเจรจาแล้ว แต่มันคือการยื่นคำขาด ไทยได้ยื่นเงื่อนไขที่เข้มงวด 3 ข้อให้กัมพูชาต้องปฏิบัติแต่เพียงฝ่ายเดียว ซึ่งมันเปลี่ยนบรรยากาศในห้องประชุมไปโดยสิ้นเชิงเลย
น่าสนใจมากครับ เงื่อนไข 3 ข้อนั้นมีอะไรบ้างครับ
เรามาไล่เรียงกันทีละข้อเลยนะคะ ข้อแรกคือกัมพูชาต้องประกาศหยุดยิงอย่างเป็นทางการก่อน ไม่ใช่การหยุดยิงทิพย์แบบลมๆแล้งๆที่ทำอยู่
อืม
ซึ่งนั่นหมายถึงต้องมีคำสั่งที่ชัดเจนออกมาจากผู้นำสูงสุดและตรวจสอบได้ ไม่ใช่แค่ลมปากในห้องประชุม
ก็คือต้องมีหลักฐานยืนยันไม่ใช่พูดลอย
ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 2 ต้องมีคณะกรรมการที่เป็นกลางจากนานาชาติเข้าไปในพื้นที่ เพื่อตรวจสอบและยืนยันว่ามีการถอนปืนใหญ่และอาวุธหนักออกจากพื้นที่จริง
ๆ อ๋อ
ๆ ไม่ใช่แค่ย้ายไปซ่อนหลังพุ่มไม้แล้วบอกว่าถอนแล้ว เป็นการป้องกันการเล่นตุกติกในอนาคต ทุกอย่างต้องโปร่งใสและพิสูจน์ได้
เป็นการปิดช่องไม่ให้เล่นละครซ้ำอีกนั่นเอง แล้วข้อที่3ล่ะครับ
ข้อที่ 3 นี่แหละค่ะ เป็นข้อที่เจ็บแสบที่สุด และแสดงถึงการกุมอำนาจเบ็ดเสร็จของฝ่ายไทย คือ กัมพูชาต้องส่งทหารของตนเองเข้ามา เก็บกู้ระเบิดสังหารที่ลอบวางไว้ในเขตแดนของประเทศไทย ด้วยตัวเอง
เดี๋ยวนะครับ ให้ทหารที่มาวางระเบิดต้องกลับมาเก็บระเบิดของตัวเองเนี่ยนะทำไมข้อนี้ถึงมีความสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ
เพราะมันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งมากค่ะ นี่ไม่ใช่การหารือของสองฝ่ายที่เท่าเทียมกันอีกต่อไปแล้ว
แต่เป็น
ผู้แพ้ การที่ถูกบังคับให้กลับมาเก็บกวาดสิ่งที่ตัวเองทำไว้ในบ้านของคนอื่น มันคือการยอมรับความพ่ายแพ้อย่างเป็นทางการ และต้องมารับความเสี่ยงจากกับดักที่ตัวเองวางไว้เอง ในทางทหารแล้วการกระทำแบบนี้ถือเป็นการหยามเกียรติขั้นสูงสุด
โอ้โห
มันคือการประกาศให้โลกรู้ว่าใครคือฝ่ายรุกราน และใครคือฝ่ายที่ถือความชอบธรรมอยู่
ฟังดูแล้วบรรยากาศในห้องประชุม GBC ที่จันทบุรีวันนั้น คงจะตึงเครียดจนหายใจไม่ออกเลยนะครับเนี่ย
เขาบอกว่าตึงเครียดสุดๆ ฝ่ายไทยนำโดยนายพลที่มีประสบการณ์สูงมาก นั่งนิ่งๆ กอดอก สายตาคมกริบ ส่วนฝั่งรัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชาที่อ่อนวัยกว่ามาก นั่งเหงื่อตก
บารมีมันต่างกัน
ใช่ค่ะ บารมีและชั่วโมงบินมันต่างกันเกินไป ทุกคำพูดของฝ่ายไทยไม่ใช่การหารือ แต่เหมือนเป็นการชี้แจงข้อเท็จจริง มีการกางแผนที่กางหลักฐานภาพถ่ายดาวเทียมให้ดูจัดๆเลยว่าจรวดของคุณน่ะยิงมาจากพิกัดตรงนี้ทำให้ฝ่ายกัมพูชาเถียงไม่ออกเลยแม้แต่คำเดียว
การที่ไทยกล้ายืนกรานได้ขนาดนี้แสดงว่าต้องมั่นใจมากๆว่ากัมพูชาไม่มีไพ่ใบอื่นในมือแล้ว ซึ่งก็น่าแปลกใจนะครับ ปกติเรื่องแบบนี้น่าจะมีมหาอำนาจหนุนหลังอยู่ใช่ไหมครับ แล้วพวกพ้องของกัมพูชาหายไปไหนกันหมด
นั่นเป็นอีกประเด็นที่พลิกผันมากค่ะ ฮุนเซนพยายามวิ่งเต้นขอความช่วยเหลือจากมหาอำนาจ ทั้งจีนและสหรัฐอเมริกา แต่กลับถูกปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง
โดนปฏิเสธเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีรายงานจากสำนักข่าวรอยเตอร์ที่ระบุตรงกันว่า ทั้งสองชาติมองว่าปัญหานี้เป็นเรื่องทวิภาคี และประกาศชัดเจนว่าจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวด้วย
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ปกติแล้วมหาอำนาจมักจะหาโอกาสเข้ามามีบทบาทใช่ไหม
บทวิเคราะห์ชี้ไปที่ 2 สาเหตุหลักค่ะ 1. คือประชาคมโลกมองว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มต้นความขัดแย้งก่อน ทำให้ขาดความชอบธรรมในการร้องขอความช่วยเหลือ
เหมือนเด็กที่ไปหาเรื่องคนอื่นก่อน
ประมาณนั้นเลยค่ะ พอจะโดนสวนกลับและไปฟ้องครูครูก็ไม่ช่วย 2. คือภาพลักษณ์ของกัมพูชาในเวทีโลกขณะนั้น เสียหายอย่างหนักจากปัญหาทุนสีเทา และการคอร์รัปชันทำให้ไม่มีใครอยากเอาชื่อเสียงของตัวเองเข้าไปเสี่ยงด้วยการอุ้มชู
เหมือนกับว่าพอเป็นเด็กเกเรที่เริ่มก่อเรื่องก่อน เพื่อนๆก็เลยไม่อยากเข้ามายุ่งด้วย กลัวจะเสียชื่อไปด้วย
ใช่ค่ะ ผลก็คือกัมพูชาถูกปล่อยให้โดดเดี่ยว และต้องมาเผชิญหน้ากับกองทัพไทยแบบตัวต่อตัว ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่เสียเปรียบอย่างมากทั้งในทางการทูตและทางการทหาร
และในขณะที่การเจรจาในห้องแอร์เป็นไปอย่างตึงเครียดแบบนี้ ที่หน้างานจริง ๆ ในสนามรบก็ไม่ได้เงียบลงเลยใช่ไหมครับ
ไม่เลยแม้แต่น้อยค่ะ และนี่คือหัวใจของยุทธศาสตร์ไทยเขาเน้นย้ำมาก ๆ คือ Fight and Talk
Fight and Talk
เจรจาก็ส่วนเจรจา แต่ปฏิบัติการทางทหารยังคงดำเนินต่อไปอย่างเข้มข้น มีรายงานจากกองทัพภาคที่ 2 ว่าฝ่ายไทยยังคงคุมสถานการณ์ไว้ได้อย่างเบ็ดเสร็จ และยิงสวนกลับทันทีทุกครั้งที่มีการโจมตีเข้ามา
แล้วการยิงสวนกลับครั้งนี้ไม่ใช่การยิงขู่
ไม่ใช่เลยค่ะ แต่เป็นการยิงแบบหวังผลทำลายล้าง โดยเล็งไปที่ฐานยิงจรวดและเส้นทางลำเลียงเสบียงของฝ่ายตรงข้ามโดยตรง
ปืนใหญ่ของเราจะนวดพวกเขาไปตลอดการประชุมเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ เป็นการใช้แรงกดดันทางทหารอย่างหนักหน่วง ควบคู่ไปกับการเจรจาที่แข็งกร้าว เพื่อบีบให้ฝ่ายตรงข้ามไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมรับเงื่อนไขของเรา ซึ่งเบื้องหลังความสำเร็จในการตอบโต้ที่รวดเร็วและแม่นยำนี้ ซึ่งน่าทึ่งมาก
เลยครับ มันคือเทคโนโลยีอะไรครับ
มันคือระบบเรดาร์ตรวจจับที่ตั้งปืนใหญ่ หรือ Counter Battery Radar ค่ะ
Counter Battery Radar
อธิบายง่ายๆนะคะ คือทันทีที่กระสุนปืนใหญ่ของกัมพูชาถูกยิงออกมา และลอยอยู่กลางอากาศ เรดาร์ของไทยจะสามารถตรวจจับและคำนวณวิถีกระสุนย้อนกลับไปหาจุดยิงได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ
ในเวลาไม่กี่วินาที
ใช่ค่ะ จากนั้นข้อมูลพิกัดก็จะถูกส่งต่อไปยังหน่วยปืนใหญ่ของไทย ซึ่งสามารถยิงสวนกลับไปทำลายฐานยิงของข้าศึกได้แบบทันควัน
ทำไมกัมพูชายิงมาทีไรก็เงียบเสียงไปทุกที เพราะยังไม่ทันจะยิงนัดที่สองฐานของตัวเองก็โดนยิงสวนจนพังไว้ก่อนแล้วนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ มันเป็นการชิงความได้เปรียบด้วยเทคโนโลยีทางการทหารที่เหนือกว่า ทำให้การโจมตีของฝ่ายตรงข้ามไร้ผล และยังถูกทำลายกลับไปอีกด้วย มันคือการส่งสารที่ชัดเจนว่า ทุกการกระทำของคุณอยู่ในสายตาเรา และจะถูกตอบโต้อย่างสาสม
พอฟังทั้งหมดนี้แล้ว เหมือนได้ดูหนังสงครามที่มีการชิงไหวชิงพริบกัน ทั้งบนโต๊ะเจรจา และในสนามรบจริง ๆ เลยนะครับ ดูเหมือนว่าบทวิเคราะห์จะสรุปบทเรียนสำคัญจากเหตุการณ์ หยุดยิงทิพนี้ไว้อย่างชัดเจนมาก
ใช่ค่ะ บทสรุปหลักที่เขาเน้นย้ำคือ ระบอบการปกครองของฮุนเซนนั้นไร้สัจจะ และมองว่าการเจรจาเป็นเพียงเครื่องมือในการถ่วงเวลา เพื่อผลประโยชน์ทางการทหารเท่านั้น ไม่ได้มีความจริงใจที่จะสร้างสันติภาพอย่างแท้จริง
ดังนั้นท่าทีของไทยในตอนนั้นจึงต้องยึดหลักที่ว่า trust but verify ซึ่งก็คือรับฟังได้แต่ต้องมีการตรวจสอบอย่างเข้มข้น และต้องเตรียมพร้อมทางทหารอยู่เสมอ เพราะประวัติศาสตร์มันสอนแล้วว่า ถ้าเราเผลอเชื่อคำพูดสวยหรูโดยไม่มีการตรวจสอบเมื่อไหร่ ก็อาจจะเจ็บตัวได้
และบทสรุปสุดท้ายก็คือ การหยุดยิงที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อกัมพูชาพิสูจน์ตัวเอง ด้วยการกระทำที่จับต้องได้ ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ หรือกระดาษข้อตกลงที่เปื้อนหมึก
อืม
ตราบใดที่ยังไม่ยอมรับและปฏิบัติตามเงื่อนไขทั้ง 3 ข้อที่ไทยยื่นไป บทวิเคราะห์ก็ระบุอย่างชัดเจนว่ากองทัพไทยก็จะใช้ภาษาปืนในการสื่อสารต่อไป
เป็นการปิดท้ายที่แข็งกร้าวและชัดเจนมาก สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของการเมืองชายแดนได้เป็นอย่างดีเลยครับ
ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือมุมมองและบทวิเคราะห์จากแหล่งข้อมูลที่เรานำมาเจาะลึกกันในวันนี้ จะเห็นได้ว่ามันมีเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังที่ดุเดือดกว่าที่เราเห็นในข่าวเยอะมาก
ใช่เลยครับ บทวิเคราะห์นี้ได้นำเสนอภาพของชัยชนะทั้งในทางยุทธศาสตร์ และในทางศีลธรรมของฝ่ายไทยที่ชัดเจนมาก
ถูกต้องค่ะ แต่มันก็ทิ้งประเด็นให้เราได้ขบคิดต่อได้อย่างน่าสนใจมากๆเลยนะ
ประเด็นที่ว่านั้นคืออะไรครับ
คือในความขัดแย้งที่ความไว้วางใจมันถูกทำลายลงจนหมดสิ้นแบบนี้ ที่ฝ่ายหนึ่งมองว่าอีกฝ่ายเป็นเหมือนงูเห่าที่พร้อมจะแว้งกัดได้ทุกเมื่อ เส้นทางที่จะกลับไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติที่แท้จริง มันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร
อืม
และเมื่อฝ่ายหนึ่งเชื่อมั่นว่าอีกฝ่ายเชื่อฟังแต่ภาษาแห่งกำลังเท่านั้น การทูตจะยังสามารถสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนได้จริงหรือไม่ หรือมันจะเป็นได้แค่เพียงการหยุดพักความรุนแรงชั่วคราว เพื่อรอวันที่จะปะทุขึ้นมาใหม่เท่านั้น ก็จบไปแล้วสำหรับเนื้อหาข่าวในวันนี้ ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแชร์มุมมองแบ่งปันพวกเราได้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง และพบกับพวกเราใหม่ในประเด็นข่าวถัดไป ทางช่องนาทีรู้ข่าว